นะคะ สวัสดีพี่ๆ FC บ้านแดงทุกท่านเลยนะคะพี่คะวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีมากๆเลย วันนี้มีรถเข้าใหม่มาอีกแล้วค่ะพี่คะถึง 2 คันเลย แต่ที่ไฮไลท์ที่สุดคือ 4 ประตูนะคะ เครื่อง 2.4 เป็นแบรนด์ของ Toyota นะคะพี่ขาอยากรู้ไหมว่าน่าใช้แค่ไหน เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะอ่ะ มาเลยค่ะ คันนี้นะคะพี่ขาวน้องเป็น Toyota Revo Smart Cab อ้อมขอโทษค่ะ ไม่ใช่ Smart Cab Double Cab นะคะ 2.4 นะคะ ปี 2018 สวยมาก ๆ เลยนะคะพี่ขามาพร้อมกับสีเทานะคะ สวยมาก ๆ เลยนะดวงตาดวงไฟของเขาเป็นไฟ LED มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับโฉมหน้าของ หน้า Rocco นะคะมาโฉมหน้าของหน้า Rocco จะเป็นแนวสไตล์รังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขามาก ๆ เลยนะคะ พี่ขาสวยมาก ๆ เลย อยากได้น้องคันนี้ไปดูแลนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ะ โอ้โห พี่ขา อยากจะบอกว่าเพิ่งลงจอดสดๆ ร้อนๆ เลยนะ สวยมากๆ น้องคันนี้นะคะ อือหือ
แกไม่พูด
น้องมาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานนะคะ พี่ขาสวยมากๆเลยล้อใหญ่ๆ วิ่งงานกันยาวๆแบบนี้เลย ดอกหนาๆแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ พี่คะโอ้โหยางปีใหม่เราจัดให้เลยนะพี่นะ
ก็เขียนไม่พูด
กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พี่ขานะ ด้านบนของเขาจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มีไฟ LED มาให้ในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ สวยมากๆนะ อ่ะ
ก็อยู่แล้วของจริงกับขอีงในนั้นเนาะ
เด๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันนะคะ โอ้โห มาปรับไฟฟ้าทั้งคันนะคะ พี่ขาที่แผงประตูนี่คือมาแบบจัดเต็มแบบนี้เลยคุมโทนด้วยสีดำนะคะ พี่ๆค่ะนะพวงมาลัย multifunction
ฮะ ครับสวัสดีครับจำผมได้ไหมใครคะ
จำผมได้ไหม
จำไม่ได้ค่ะ
บอกชื่อขึ้นมาเลยนะพี่นะ
เออลูกค้าอยู่แล้วค่ะ
พวงมาลัย multifunction นะคะพี่ขาสวยมากๆเลยอยากจะบอกว่าน้องคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่ขาขับง่ายสบายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเหยียบคลัตช์ให้ยุ่งยากนะหน้าจอ touch screen นะคะอ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์กันสักนิดหนึ่งนะ
เวฟพี่เวฟค่ะ
พี่เวฟสวัสดีค่ะพี่เวฟนะ ไม่ขึ้น
ขออภัยนะคะ
เลขไมล์นะคะพี่ขา ตามนี้เลยนะคะ
ผมที่แกล้งพี่วันนั้นไง
150,000อะไรนะคะ
ผมที่แกล้งพี่วันนั้นไง
อ๋อผมที่แกล้งพี่วันนั้นไง <laughs> กี่บาทใช่ไหมคันนี้นะคะ
กี่บาทคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ราคาขายอยู่ที่ 200,000 500,000
200,000ค่ะคุณผู้ชม
200,000 200,000ไม่ขายไงน้องตากล้อง 200,000เราไม่ขายเราขายอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาโอ้โหภายในนี้คือสวยกริบมากๆเลยสภาพนางฟ้ามากๆนะคะพี่ขา
จะจองคันนี้เหรอ
จะจองคันนี้เลยใช่ไหม
ขอเงินดิจิตอลเออไปขอไปถอนเงินดิจิตอลก่อน
จะไปขายวัวเลยใช่ไหมถ้าคันนี้ขาย200,000นะคะ เบาะหนังจากโรงงานเดิมเลยนะพี่นะเบาะเดิมจากโรงงานเป็นเบาะหนังนะทำความสะอาดง่ายมากๆนะคะพี่ค่ะนะสวยมากๆด้านบนนะคะฟืนไฟก็ ติด
ปืนไป
<laughs> ติดทุกดวงนะคะ สวยแบบนี้เลยใช้ไรเลย
ใส่อะไร
ใช้ไร ชมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะพี่ขานะสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ นะคะมือจับที่ประตูก็เป็นโครเมียมนะคะพี่ขานะเดี๋ยวดูใกล้ๆเป็นโครเมียมนะ เดี๋ยวดูแคปด้านหลังสักหน่อยนะโอ้โหแคปด้านหลังก็คุมโทนมาเอาไม่ใช่แคปด้านหลังนะคะพี่ขาว เบาะด้านหลังนะ ผู้โดยสารนะคะก็เป็นเบาะหนังนะสวยมากๆเลยมาพร้อมกับแอร์ด้านหลังแบบนี้นะคะ สำหรับผู้โดยสารเนาะเพราะว่าทุกวันนี้เขาก็พัฒนาขึ้นมานะคะพี่ขาบางทีแอร์ด้านหน้าอาจจะมาไม่ถึงแต่ทุกวันนี้เขาพัฒนาขึ้นมามีแอร์ด้านหลังพร้อมเลยนะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะพี่ขาไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นมือหมุนนะ สวยมากๆเลยค่ะพี่ขาอยากได้น้องคันนี้ไปดูแลนะรีบด่วนๆเลยนะรีบด่วนๆเลย
อันนี้พับเบาะได้ด้วย
อันนี้พับเบาะได้ด้วยนะคะพี่ขานะ อ๋อ
ดึงมาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ เอาน้องตะกล้องดึงยังไงดึงให้หน่อย
นี่ค่ะ นี่
อ๋อนี่นะคะ พับเบาะได้ด้วยนะพี่นะโอ้โห ว้าวมากๆเลยนะ
แล้วก็เกี่ยว
โอ้โห
แล้วเราก็ต้องไอ้นี่อ่ะอันนี้
อันนี้เกี่ยวแบบนี้เลย
ต้องเกี่ยว
อ๋อต้องแกะอ๋อมันเป็นแป๊กเนาะ
มันแปลกๆ
เดี๋ยว แกะให้พี่ๆ FC ทุกคนดูเลย
เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยเลยค่ะโอ้โหพับเบาะได้แบบนี้ปกติก็พับเบาะไม่ได้กันนะพี่นะแต่น้องคันนี้เป็นตัวท็อปอยากจะบอกเลยว่าเป็น เครื่อง 2.4 G Plus เป็นตัวท็อปนะพี่นะอยากจะบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปถึงสามารถพับเบาะได้แบบนี้นะคะอ้าวเดี๋ยวดูรอบคันกันสักนิดนึงโอ้โห สวยมากๆเลยนะคะพี่ขามาพร้อมกันชนท้ายแบบนี้นะเลขทะเบียน 2225นะเลขทะเบียนก็ว้าวแล้วพี่ คันนี้อยากจะบอกว่ามาพร้อมกับกล้องหลังนะกล้องหลังมาให้แบบนี้เลยนะคะพี่ขานะ safe zone มากๆสำหรับพี่ๆคนไหนที่ถอยหลังไม่ค่อยเก่งนะหรือพี่ๆคนไหนที่ว่ามี ลูกเด็กเล็กแดงนะคะอาจจะถอยกลัวเหยียบนะคะย่านโดนเหยียบย่านเหยียบลูกหลานนะคะพี่ขานะเราก็มีกล้องถอยหลังมาให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูแม็กไลเนอร์กันสักหน่อยนะคะโอ้โหแม็กไลเนอร์ก็สภาพนางฟ้ามากๆนะคะ สวยมากๆเลยแม็กไลเนอร์ใหม่นะพี่นะแม็กไลเนอร์ใหม่เลยนะน็อตเดิมจากโรงงานไม่มีขยับเลยรูกลมเดิมจากโรงงานเลยค่ะพี่ขานะน้องสวยมากๆเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะพี่ขาเนื้อหอมมากๆอยากจะบอกเลยว่าลูกค้าเข้ามาดูหลายคนแล้วนะคะหลายท่านแล้วมากๆด้วยนะคะพี่ขาอ่ะโอ้โห โฉมใหม่แบบนี้นะพี่นะล้อใหญ่ๆแม็กเดิมจากโรงงานแบบนี้อย่าพลาดเด็ดขาดนะพี่นะน้องคันนี้ราคาขายอยู่ที่ 529,000 บาทนะคะเป็นรถปี 2018 เครื่อง 2.4 นะเป็นตัวท็อปนะพี่นะอยากจะบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปนะคะโอ้โห มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ อยากได้น้องคันนี้ไปดูแลนะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่นุดาไลฟ์อยู่นะคะหรือ เบอร์โทรนะสามารถโทรได้เลยที่เบอร์โทร 0814999044 นะคะสำหรับ เดือนนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะพี่ขาจองออกรถเพียง999 บาทเท่านั้นนะคะและโปรเดือนนี้ก็คือว้าวมากๆเลยลดสุดขีดแถมสุดคุ้มว้าวว้าวว้าวนะคะพี่ขาอยากได้น้องคันนี้ว่าว้าวแค่ไหนรีบทักมาเลยนะคะพี่ขาช่องทางที่นุดาไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะสำหรับตอนนี้นุดาต้องขอลงไลฟ์ไปก่อนละกันนะคะเจอกันไลฟ์หน้านะคะพี่ขาสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ